คอลเลกชันบ้านฉัน ชิยาคาเรนวิฟวิ่ง ผ้าทอ กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโปอุทัยธานี ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดอุทัยธานี ได้ส่งเสริมสนับสนุน ให้พี่น้องสตรีที่เป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโป บ้านอีมาดอีซาย บ้านคลองสลาวอำเภอบ้านไร่ และบ้านภูเหม็นอำเภอห้วยคด จังหวัดอุทัยธานี ได้สืบสานลายผ้ากะเหรี่ยง จากวิถีเดิม สู่วิถีใหม่ ผ่านกระบวนการฝึกอบรมพัฒนา เพิ่มมูลค่า ผ้าทอมือ ตามโครงการพัฒนาเพิ่มมูลค่าผ้าทอมือ จนมาเป็นแบรนด์ชิยาคาเรนวิฟวิ่ง ผลิตภัณฑ์การทอผ้าด้วยกี่เอว ความสามารถด้านการปักลาย ถ่ายทอดภูมิปัญญา ด้านผ้าทอมือออกมาสู่ตลาดอย่างงดงาม ผ้าทอกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงโปอุทัยธานี สนใจอยากจะเป็นเจ้าของติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ คุณแรม 098-749-4910 และคุณตูน 097-923-6456